อืม อ๋ออืมน่ากินเลยน้องจังเนาะ
ไส้กรอกค่ะ
ปลาลาต้มเองนะนี่ อืมปลาลาต้มเอง อืมตอนนี้บ้านบุจอยวังลุงเพื่อนผมคีรีของกินมากมายลุย ตั้มเก่งละ อืมหอมช่วยเลยเนี่ยที่บาทะเล ไปนี่ส่วนผักเครื่องเคียงผักลวกผักดองมา อืมกินเน้นๆเลย ปูมากุ้งน้ำแกงข้นๆเลยของเขา ไป อืมแป๊กน้องเครื่องดี ไป อืมพอมีเลือดกัน อือหือ สามสิบเองอืมไปสามสิบบาทก๋วยจับไก่มา อืม อืมขนมพิมพ์ขนมพิมพ์ ไก่ทอดไก่ทอดอืมตะเลตั้ง โอ้อืมตะเลตั้งเน้นๆเลยกินหมางนะเป็นตลาดหน่อยๆเลยนะ น้ำลำไยหอมหวาน อือหือเน้นๆเลย อืออืม หอมหวานตัวเกี๊ยวร้านนี้ลืมตอนนั้นสิบบาทดีอันนี้โตเลย
ไม่เบาไอ้เทที่ดำนะ
อื ม
คนรู้คนนี้ร้อนอ่ะโต๊ะบอกว่า
อืม แป้งนุ่มใต้เน้นๆเลยของแก เจ็ดชิ้นยี่สิบไก่วงอืมไหม เขาจะเอาน้ำตัวเกี๊ยวมาทำเป็นวงแล้วก็ใส่ไข่นกกระทาดูเลยเนาะ อืมน่ากินเลยน้องจังเนาะ
ตำทะเลจ้าส้มตำผลไม้สี่สิบอันนี้หกสิบตำปูมา
อืม อืมทะเลรวมโอเค อันนี้แปดสิบบาทแก้ววันเนียนไม่มีอ้อยมีปูมีปูเค็มแล้วก็มีกุ้งสด อเมริกาการันตีจังหวัดนัวไป อืมอืมปลาเราต้มเอง กุ้งสด กุ้งตัวเยอะอย่างเรา ไป อืม ปูมาเนื้อหวานเจี๊ยบเลย ขนมครกชาววัง
ไส้กรอกค่ะ ชุดละยี่สิบสามสิบเลยค่ะ ทีนี้ทีเดียว
อืมอืมสลัดผลไม้หนึ่งกล่อง จัดมาเอสจัดหนึ่งกล่องอ๋อ อืมคอนๆเลยอ่ะ แกร่อยจริงขนมจีน อ่าเด็ดมาลองกันแล่เพื่อนไป อืมบรรยากาศดีจัง